และแล้วเราก็เข้าสู่เฟสสุดท้ายของบ้านทรายทอง The Musical นะครับ นั่นคือการย้ายของดาวอีกหนึ่งดวงนะครับ นั่นคือดาวพุธครับผม ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีสิงห์นะครับ ก็คือวันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาตั้งแต่ประมาณสัก หกโมงเช้านะครับผม ย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีสิงห์ สิบสาม สิงหาจนถึงประมาณ ยี่สิบเก้า สิงหาเป็นดาวพุธเสริฐรวดเร็ว มีตำแหน่งถึง สาม ตำแหน่งด้วยกันนะครับ การย้ายของดาวพุธเข้ามาส่งผลให้ หญิงเล็กครับ หญิงเล็กรู้สึกผิดที่ได้กระทำไปนะครับ หญิงเล็กทำรุนแรงจนเกินไป หญิงเล็กต้องกราบขออภัยที่ทำผิดไปนะครับ หญิงเล็กกราบขออภัยจริงๆนะครับ แต่หม่อมยายเองก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้ว หม่อมยายจึงพูดกลับไปว่า อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นะครับผม หม่อมยายโอ้เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนดีเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพุธย้ายแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ดาวพุธเองเนี่ยครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร การวันตัว เกี่ยวกับเรื่องของความคิด ดาวพุธเองเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาก็คือการพูดการคุยกันเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็การสื่อสาร แล้วก็การค้าขายนะครับ เพราะฉะนั้นพุธย้ายมาดีตั้งสามตำแหน่งจะดีขึ้นไหมนะครับ สิบสาม สิงหาจนถึงประมาณ ยี่สิบเก้า สิงหาดาวพุธเสริฐรวดเร็วเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับผม และก็ดาวพุธเองเนี่ยมีตำแหน่งถึงสามตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งแรกเองของดาวพุธเองเขาเรียกว่าดาวพุธมหาจักรนะครับ มหาจักรคือความยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยคำพูดคำกล่าวของเรานั้น เป็นความยิ่งใหญ่ บางครั้งบางทีเราก็เรียกว่าอะไรครับ คำพูดเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับ ประมาณนั้นเนาะ พุทธมหาจักรมีใจคอที่กว้างขวาง จิตใจเข้มแข็ง เป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก มีความเป็นหัวหน้านะครับ เก่งในเรื่องของการบริหารอ่านะเพราะฉะนั้นพุทธคือคำพูด คำพูดคือมหาจักรคืออำนาจ เพราะฉะนั้นเก่งในเรื่องของการใช้คำพูดการบริหารนะครับ แล้วก็มีความมั่นคงในคำพูดของเรานั่นเองนะครับ พุทธเป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชแปลว่าเป็นที่นิยมชมชอบ เพราะฉะนั้นตีความคำพูดเป็นที่นิยมชมชอบ คำพูดคืออุจจาวิราชฮะง่ายไหมครับเนาะพุธอุจจาวิราชทำมาหากินเก่งนะครับเราเนี่ยไม่อดไม่อยากหรอกเพราะว่าคำพูดของเราเนี่ยมันสามารถที่จะนำพาไปสู่เรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารที่ดีได้ทำให้เราร่ำรวยได้จากคำพูดของเรานั่นเองนะครับและสุดท้ายครับพุทธราชาโชคราชาโชคโชคจากราชาหรือความสำคัญนะครับเป็นที่ต้องการเป็นที่หวงแหนนะครับพุทธราชาโชคก็แปลว่าเป็นคนที่มีความรู้กว้างขวางนะครับเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะครับรักในเรื่องของงานดนตรีเสียงเพลงจิตใจเนี่ยเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมานะครับความเมตตากรุณาเป็นคนใจดีมีความเป็นผู้นำใครที่เกิดวันพุธ ใครที่เกิดวันพุธแล้วคุณมีดาวพุธกุมลัคนาเป็นตนุลักษ์ด้วยอ่าตนุลักษ์ก็คือเหมือนกับคนราศีสิงห์นี่แหละเพราะว่าคนราศีสิงห์เนี่ยดาวเอ่อเอ่อดาวพุธเองเนี่ยเขาก็อาจจะอยู่ในเอ่อหรือว่าจะเป็นคนราศีกันก็ได้นะครับคนราศีกันก็ได้ที่มีดาวพุธเนี่ยสี่เนี่ยคือดาวเกษตรบดีนะครับแล้วก็คนราศีเมถุนอย่างเงี้ยคนราศีเมถุนเองคุณเองจะเป็นคนที่เราเรียกว่ามีตนุลักษ์เป็นดาวพุธนะครับตรงนี้คือดาวเจ้าเรือนนะครับที่เป็นเลขอาราบิกเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นคนราศีเมถุนคนราศีกันพวกเนี้ยมีตนุลักษ์เป็นดาวพุธตัวตนเป็นคนที่ชอบพูดชอบเจรจาชอบค้าขายใช่ไหมครับแล้วถ้าคุณเกิดวันพุธด้วยนะครับคุณเกิดวันพุธด้วยนะครับโอ้โหพุธ เป็นราชาโชคนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้สองเด้งนะครับแต่ทีนี้พุธที่ย้ายมาเนี่ยรู้สึกจะมาวินาศต่อคนราศีกันเพราะนั้นสุดท้ายแล้วจะเหลือใครครับเหลือเมถุนลัคนาเดียวอ่าเห็นไหมเวลาเราตัดเราก็จะตัดแบบนี้ออกไปกลายเป็นคนลัคนาราศีเมถุนคนเดียวที่มีพุธเป็นตนุลักษ์และพุธย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีคือสหัชชะใช่ไหมครับและเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นงานนี้คนราศีเมถุนต้องเตรียมตัวฟังได้เลยนะครับเราไปดูกันเลยครับว่าเมื่อพุธเป็นทั้งมหาจักรอุจจาวิราชและราชาโชคสามตำแหน่งตีความโดยรวมมหาจักรคืออำนาจการเจรจาอุจจาวิราชคือเรื่องของความนิยมชมชอบถูกไหมครับการทำมาหากินด้วยคำพูดแล้วก็ราชาโชคโชคจากคำพูดของคุณความฉลาดความใจกล้าเอ่อความใจกว้างนะครับแล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้รวดเร็วเขาก็เลยตีความทั้งสามเรือนนี้ของดาวพุธว่าคนที่มีดาวพุธดีสามตำแหน่งเนี้ยเป็นคนที่ฉลาดอ่า แล้วก็รู้จักที่จะใช้ เจรจาใช้วาจาในการสื่อสารค้าขายได้ดีนะครับเพราะนั้นนี่คือนิยามของดาวพุธสามตำแหน่งโดยรวมเลยนะครับทีนี้เราไปดูกันเลยครับว่าถ้าเป็นคนลัคนาราศีสิงห์ละดาวพุธย้ายเข้ามากลุ่มลัคนาละแต่ระยะเวลาของเขาเองเนี่ยมันเพียงแค่สิบสามสิงหาจนถึงแค่ยี่สิบเก้าสิงหา มันเพียงแค่สิบหกวันเท่านั้นที่เข้ามาเกิดอะไรขึ้นอ่าจาก ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ดาวพุธเองอาจจะอยู่ในเรือนของวินาศถูกไหมครับตอนนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของลัคนาละแสดงว่าการเจรจาการสื่อสารที่เคยแย่กลับดีขึ้นการที่เราจะต้องไปพูดต้องไปเจรจาที่ไกลกลับมาพูดที่ใกล้ตัวก็ได้มาค้าขายใกล้ตัวก็ได้นะครับเครื่องมือสื่อสารต่างๆนานาที่ผิดที่แบบว่าสูญเสียที่แบบว่าโอ๊ยมีปัญหาต่างๆนานานู่นนี่นั่นก็กลับมาดีขึ้นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธย้ายเข้าลัคนาของคนลัคนาราศีสิงห์ถือว่าดีขึ้นแม้ว่าการงานจะแย่นะครับเราก็ต้องแบ่งออกไปว่าคนลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีสองพวกพวกหนึ่งคือทำงานราชการพวกหนึ่งคือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานออฟฟิศติดต่อนู่นนี่นั่นต่างๆนานานั่งออฟฟิศอยู่แล้วนะครับพวกนี้ดาวอาทิตย์เสียดาวพุธเสียมาก็การเจรจาค้าขายเสียการงานเสียการทำสัญญามีการเลื่อนออกไปถูกไหมครับตอนนี้ย้ายมาแล้วเป็นดาวพุธเข้ามากลุ่มลัคนาถือว่าการเจรจาเริ่มดีขึ้นแต่การงานยังต้องทนต่อไปอีกเพียงไม่กี่วันนะครับเพียงแค่อีกแค่ สามสี่ วันเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรบดีอาอาราบิกของเราคือเกษตรบดีเพราะนั้นคนราศีสิงห์ทนอีกสี่วันนะครับประมาณนี้กับอีกหนึ่งกลุ่มของคนราศีสิงห์ที่คุณเองเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายโดยตรงเลยการซื้อมาขายไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าว่างั้นเหอะไม่ใช่คนที่ทำงานตั้งโต๊ะนะครับประมาณนั้นเพราะนั้นคนที่เป็นคนราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์แล้วทำการเจรจาตอนนี้ดาวพุธย้ายมาดีแล้วอ่าแล้วรออีกสี่วันดาวอาทิตย์คือการติดต่อราชการก็จะย้ายมาเป็นเกษตรบดีเห็นไหมครับเราตีความคนสองจำพวกสองอาชีพได้จากดาวทั้งสองดวงนะครับถือว่าราศีสิงห์ครับดาวพุธย้ายมาดีนะครับผมแล้วก็ไพ่ที่ได้ออกมาคือ The Star ครับผมมาแล้วนะครับ The Star เพราะฉะนั้นความหวัง ของประเทศชาติความหวังความเจริญก้าวหน้าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำเนาะเป็นประกายวับวับแวมแวมขึ้นมาแล้วนะครับ The Star คือความหวังใหม่นะครับความหวังที่คุณตั้งเอาไว้มาจากคำพูดมาจากการเจรจาค้าขายมาจากความฉลาดมาจากอำนาจในคำพูดของตัวคุณเองสี่อาจจะเล็งไปหาเก้าคืออะไรครับอาจจะฟังดูยากนิดนึงพูดจาภาษาดอกไม้พูดจาภาษาศิลปะพูดจาแบบว่าดูแบบว่ามีนัยยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะสี่เก้าแปลว่าพูดยากพูดอะไรที่แบบว่าเหมือนกับเป็นลิเกละครอะไรอย่างเงี้ยคือพูดจาแบบว่า อืมบางฟังบางทีก็ฟังไม่รู้เรื่องอะว่าว่าคนลัคนาราศีสิงห์พูดอะไรนะครับสี่กับเกตสี่หรือกับเก้าเนี่ย มาเล็งหากันเขาก็เลยบอกว่าสี่กับเก้าเนี่ยเก้าเนี่ยมันคือเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์ถูกไหมครับไอเดียสร้างสรรค์คือการจินตนาการนะครับแล้วก็สี่เก้าเองคือการพูดในเชิงของวาทศิลป์นั่นเองนะครับพูดบางทีก็บอกอย่างที่บอกครับบางทีก็เป็นภาษาดอกไม้บางทีก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกหรือว่าบางทีก็พูดเป็นตำรับตำราลิกงลิเกอะไรประมาณนี้นะครับคนดาวพุธก็จะมีประมาณนี้เข้ามานะครับแต่ถือว่าสี่กับเก้า เล็งเข้าหากันถือว่าดีแล้วสี่โยกกลับไปหาใครครับโยกกลับไปหาแปดนะโยกกลับไปหาแปดแปลว่าเป็นคนที่แบบถึงไหนถึงกันลุยให้มันถึงที่สุดถึงเอ่อลุยให้มันถึงที่สุดเพื่อที่จะให้ได้ลาภะลาภผลเข้ามานะครับสี่แปดลุยถึงที่สุดแต่สี่แปดข้อเสียของเขาคือปากจัดอืมนะครับสี่หกคือความใจเย็นอ่าเพราะนั้นแสดงว่านี่อยู่ที่คำพูดของคุณเลยนะครับอย่างที่บอกครับว่าคำพูดเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับก็คือ นั่นแหละครับ คำพูดของคุณนะมีผลต่อชีวิตใช่ไหมครับอ่านะครับประมาณนั้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นสี่หกอาจจะเป็นดูเป็นคนดูใจเย็นใจเย็นสี่เก้าอาจจะเป็นคนเด็กว่าพูดจาแบบว่าภาษาดอกไม้พูดจาภาษาวาทศิลป์ใช่ไหมครับสี่แปดอาจจะลุยไปข้างหน้าเพราะนั้นสี่ที่ย้ายเข้ามาสามตำแหน่งทำให้เกิดการวางตัวทำให้เกิดการรู้จักใช้คำพูดในการเจรจาสื่อสารต่างๆนานาได้ยังไงผมก็ถือว่าดีครับ The Star ก็มาสนับสนุนคุณประมาณนี้นะครับไปดูต่อที่ราศีกันเลยครับราศีกันเองเนี่ยนะครับผมว่าไพ่ของคนราศีกันคือใบนี้เลยครับ The Emperor ครับเมื่อเป็นคนราศีกันเองดาวพุธย้ายเข้ามาเป็นวินาศอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าตนุรักษ์เป็นดาวพุธใช่ไหมครับแต่ราชาโชคของคุณดันไปตกอยู่ในเรือนวินาศคุณเองก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดของคุณนะครับอย่างที่บอกครับใช้คำเดิมครับคำพูดเป็นนายกายเป็นบ่าวเมื่อเราพูดอะไรออกไปแล้วเราก็ต้องรักษาสัญญาไม่งั้นเขาก็จะมาว่าเราเสียเสียหายหายได้เพราะนั้นต้องคิดก่อนพูดนะครับเหมือนกับ Emperor เราเก่งในเรื่องของการปกครองเราเป็นเหมือนราชาเราเป็นเหมือนกับผู้ที่จะรักษา สิ่งต่างๆเอาไว้ใช่ไหมครับดูแลสิ่งต่างๆนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเมื่อเราพูดออกไปเมื่อเราสัญญาอะไรออกไปแล้วเป็นหนึ่งสี่ที่ผ่านมาแล้วเราไม่ได้ทำตามนั้นมันก็เป็น สิ่งที่จะทำให้เกิดผลเสียกลับมาที่เราได้พุธย้ายเป็นวินาศสี่ สี่ย้ายเป็นวินาศสามตำแหน่งมหาจักรอุจจาวิราชราชาโชคถือว่าแย่นะครับถือว่าแย่จากที่เคยอยู่ลาภะได้ลาภจากการเจรจาตอนนี้อาจจะได้ลาภได้ยากมากขึ้นหรือถ้าให้ดีก็ต้องไปติดต่อที่แดนไกลจริงไหมครับเกตอยู่อลิสี่อยู่วินาศนะครับเพราะนั้นมันเป็นดาวแดนไกลทั้งคู่ ก็ต้องติดต่อทางอินเทอร์เน็ตได้ไหมอ่าอย่างนั้นนะได้อยู่ค้าขายผ่านออนไลน์ไปไม่เจอตัวไม่ต้องไปเห็นหน้านะครับเป็นลักษณะแบบนี้หรือเป็นเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลเพื่อที่จะไปเจรจาค้าขายนู่นนี่นั่นต่างๆนานาถือว่าเป็นการแก้ดาวไปทางนั้นดาวพุธที่ตกอยู่ในเรือนเสียแก้ไขด้วยการไปบริจาคเกี่ยวกับน้ำดื่มน้ำปานะนะครับประมาณนี้นะเพราะนั้นดาวพุธที่ย้ายเข้ามาสามตำแหน่งถือว่าไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องดูแลในเรื่องของคำพูดคำเจรจาของคุณหรือไปค้าขายในแดนไกลนั่นเองดาวพุธตีความง่ายมากครับไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปอย่างรวดเร็วนะครับดาวพุธเองของคนลัคนาราศีตุลย้ายเข้ามาเป็นลาภะสามตำแหน่งแสดงว่าคุณจะได้ลาภผลจากการเจรจาค้าขายมีอำนาจในคำพูดของคุณพูดสิ่งไหนทำสิ่งนั้นแล้วก็พูดด้วยปัญญาวางตัวด้วยปัญญาประมาณนั้นเกตอยู่ในเรือนของปุตตะสี่เก้าก็เป็นเรื่องของการเจรจาอาจจะต้องไปเจรจาช่วยเหลือบริวารของคุณเป็นสามศูนย์เจ็ดเอ่อเป็นสามศูนย์เก้าสี่ประมาณนี้นะครับสามสิบก็เป็นจิตอาสาอยู่ละเก้าก็เป็นปุตตะก็คือช่วยเหลือบริวารหรือมีบริวารมาช่วยเหลือทำให้เราเกิดลาภะลาภผลจากการเจรจาค้าขายได้ The Temperance ขึ้นมาก็ยังให้คุณยังต้องอดทนอยู่นะครับไพ่ก็อาจจะมาจากสี่เจ็ดห้าประมาณนี้ก็ครับก็คือเรื่องของการที่คุณไปพูดคุยสิ่งต่างๆนานาเพื่อความสุขความเจริญของคุณบางครั้งยังมีดาวห้าเจ็ดอยู่ในเรือนสาชะความบาดหมางที่เกิดขึ้นได้เนาะ ความได้มาซึ่งลาภผลบางทีมันก็อาจจะไปกระทบกับผลประโยชน์ของคนคนอื่นก็เป็นได้จริงไหมครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังคำพูดของคุณไว้ไพ่ขึ้นมาเหมือนกับจะมาเตือนนะครับว่าคิดอะไรพูดอะไรก็ อ่าเอาให้ดีนิดนึงนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีพิจิกครับผมถือว่าราศีตุลดีนะคำพูดเป็นลาภะราศีพิจิกครับดาวพุธย้ายเข้ามาเป็นกัมมะโอ้โหง่ายๆเลยไม่ต้องตีความอะไรมากพุธคือเรื่องของการเจรจาการสื่อสารการค้าขายกัมมะคือการงานก็ต้องค้าขายขายงานถูกไหมครับขายงานค้าขายใช้คำพูดในการค้าขายในการสื่อสารนั่นเองพันธุเก้าอยู่กับที่อยู่นิ่งกับบ้านไม่ได้ก็ต้องออกไปเพื่อที่จะค้าขายนู่นนี่นั่นหรือมีเรื่องที่เราจะต้องใช้คำพูดไปช่วยเหลือคนในบ้านของเราจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ไหมกลายเป็นเออ คนกลางที่จะต้องใช้คำพูดให้เป็นในการช่วยเหลือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราประมาณนั้นนะครับไพ่ The Devil ขึ้นมามันก็อาจจะบอกว่าคุณเองอาจจะต้องเหมือนกับคนที่จะต้องใช้คำพูดให้เป็นแล้วก็เหมือนกับ Devil เนี่ยบางไพ่มันก็จะเป็นเหมือนกับโซ่แส้กุญแจมือใช่ไหมครับมีการบังคับมีการขู่เข็นเราก็คือต้องควบคุมคำพูดของเราและใช้คำพูดของเราในการที่จะบงการสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้เป็นไปตามที่เราต้องการนั่นเองไปดูต่อที่ลัคนาราศีธนูดาวพุธไม่ยากนะครับตีความดาวพุธไม่ยากเพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการสื่อสารไปตกช่องไหนมันก็ไปสื่อสารกับช่องนั้นเท่านั้นเองนะครับดาวพุธไปอยู่ที่เรือนของสุภะของคนลัคนาราศีธนูดาวพุธเองเป็นพินทุบาทแปลว่าคิดมากคิดเยอะโอ้คิดมากคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่อยากจะค้าขายอยากจะนู่นอยากจะนี่อยากจะนั่นนะครับถ้าความเป็นพินทุบาทจะถูกทำลายได้ก็ต้องลงมือทำคิดเสร็จสลตะเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีมีข้อมูลไปสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคุณก็ลงมือทำอย่ามัวแต่เอ๊ะใช่ไม่ใช่เอาไม่เอาดีอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอาทิตย์มันยังตกมรณะอยู่ใช่ไหมครับพุธก็มากลายเป็นพินทุบาทก็เลยกลายเป็นว่าไม่ทำอะไรเลยสักทีประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นพุธพินทุบาทสามตำแหน่งดีคิดมากคิดเยอะ The Magician ขึ้นมาอาจจะกลายเป็นว่าถ้าคุณคิดแล้วคุณลงมือทำสิ่งที่คุณต้องการคุณก็สามารถเล่นแร่แปรธาตุได้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณคิดแล้วคุณมโนไปคุณก็เหมือนกับ Magician ที่เป็นนักมายากลแถไปวันๆนั่นเองนะครับความหมายของดาวและความหมายของไพ่จะตีความไปคู่กันลัคนาราศีมังกรครับไพ่ที่ได้ออกมานั้นคือไพ่อะไรเอ่ยลัคนาราศีมังกรเป็น The Chariot นะครับเราก็เลยบอกว่าคนลัคนาราศีมังกรเองเนี่ยดาวพุธตกอยู่ในเรือนของมรณะคำพูดคำจาของคุณอาจจะ ลดน้อยถอยลงไปอาจจะไม่อยากจะพูดใช่ไหมครับการเจรจาค้าขายเริ่มน้อยลงละจากที่หนึ่งสี่โอ้โหอยู่ในปัตตานีมีงานมีการทำสัญญามากมายตอนนี้ดาวพุธการเจรจาค้าขายการสื่อสารเริ่มลดน้อยถอยลงไปความเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเสียงเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องอาหารการกินต้องระวังนะครับประมาณนี้นะครับเพราะนั้นดาวพุธที่ย้ายมาสามตำแหน่งดีแต่ตกอยู่เรือนมรณะเสียอันนี้ต้องระวังแล้วมาเจอกับเกตกระดุมพระแปลว่าอะไรปุ๊บปั๊บทันทีทันใดกินส้มตำปวดท้องทันทีทันใดต้องไปหาหมอเลยเสียตังค์ไม่มีเงินเสียตังค์ทำยังไงเออ ใช่ไหมดาวตอนนี้กลายเป็นดาวเสียอยู่ประมาณ ห้า ดวงด้วยกันนะครับ The Chariot อาจจะบอกว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณต้องการทำบางทีเราก็ต้องเดินต่อไป แม้ว่ามันจะดูยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนก็ตาม เพราะว่า หนึ่งสี่ เคยอยู่ในเรือนของปัตตนิการทำสัญญาอยู่ดีๆดาวพุธมาตกเสียนะกลายเป็นมรณะซะอย่างนั้นอ่ะแล้วก็เลยหยุดนิ่งในเรื่องของโปรเจกต์ที่อยากจะทำใช่ไหมไม่ได้เราก็เลยให้ดาวไพ่ Chariot บอกว่าเราต้องเดินต่อไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพุธก็ย้ายเข้าสุภะแค่ สิบหก วันเท่านั้นเอง ไปดูต่อที่ราศีกุมครับ ราศีกุมเองเนี่ยครับเขาบอกว่าดาวพุธเองย้ายเข้าปัตตานีอ่ามีการเจรจากับคู่ครอง มีการค้าขาย มีเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง และก็หุ้นส่วน การเจรจากับคู่สัญญาของคุณ เกตคือไอเดียสร้างสรรค์ เกตทับลัคนา คือไอเดียนู่นนี่นั่นต่างๆนานา พุธเองก็มาเป็นเรื่องของคำพูด มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ ก็ยิงเข้าไปหาปัตตานีคือการเจรจานั่นเอง อาทิตย์อาจจะยังตกอยู่ในเรือนอริอยู่ก็คือความยากลำบากในเรื่องของการงานนะครับ แต่ยังไงเรามี ห้าเจ็ด อยู่ในเรือนของลาภะ เพราะฉะนั้นไพ่ไฮ Hierophant คือการใช้ปัญญาหรือการให้ผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่พึ่งที่ผาของเราคอยช่วยเหลือเราได้ Hierophant อาจจะเป็นเอ่อ Hierophant คือไพ่แห่งปัญญาถูกไหมครับ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับนักบวชอ่าใช้ปัญญาใช้สิ่งต่างๆ เราอาจจะแบบพูดย้ำๆพูดซ้ำๆเหมือน สี่ห้า ย้ำคิดย้ำทำแต่เราก็ทำในสิ่งที่เราชำนาญแล้วเราก็จะได้มานะครับ ถ้าเรามีปัญหาอะไร Hierophant ก็หมายถึงผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ในเรือนลาภะที่เขาไปมนคอยช่วยเหลือเราก็ได้ไหมได้นะครับ เพราะนั้นถือว่าดาวพุธจากอริย้ายเข้าปัตตานีถือว่าดีขึ้นนะครับ เพราะนั้นมีโอกาสก็รีบๆจัดการทำเข้าไปซะนะราศีต่อไปคือราศีมีนครับ ราศีมีนเองไพ่ของเราเป็น The High Priestess นะครับ แล้วดาวพุธไปตกอะไรครับ ตกอริอ่าตกอริแปลว่าอะไร ต้องระวังการปล่อยหมาออกจากปากนั่นเอง แล้วก็พุธโอ้โหมหาจักร ถ้าเราไปทะเลาะรุนแรงเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดผลเสียต่อการวางตัวเกิดผลเสียต่อเรื่องการทำสัญญาข้อเจรจาการสื่อสารต่างๆนานา ถูกไหมครับ มหาจักรคือกลายเป็นพุทธมหาจักรกลายเป็นคำพูดที่รุนแรงอ่าตีความใหม่พุทธมหาจักรกลายเป็นคำพูดที่รุนแรงเนาะโอเวอร์จนเกินไป overacting ในคำพูดจนเกินไป พุทธอุจจาวิราชล่ะ ความนิยมชมชอบกลายเป็นอริอ่ะแสดงว่าเขาไปนินทาลับหลังเราได้ไหม ได้ใช่ไหมครับ เพราะอุจจาวิราชอุจจาวิราชแปลว่าความนิยมชมชอบ ไปตกอริซะ นิยมชมชอบคำพูดเราในด้านลบอ่ะไปก็คือการนินทาอ่ะนี่คือการตีความแบบใหม่ ราชาโชคล่ะ โชคจากคำพูดไปตกอริโอ้โห กว่าจะได้มาซึ่งการเจรจาค้าขายจะต้องเหนื่อยหนัก อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเพราะนั้นพุธเองย้ายไปตกเสียสามเรือนเลยคนลัคนาราศีมีนต้องระวังคำพูดการเจรจาการวางตัวของคุณไฮเพเทขึ้นมาก็เหมือนกับ สังฆราชินีที่มีสองบทบาทจะก้าวร้าวหรือว่าจะอ่อนนุ่มดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรู้จักที่จะวางตัวให้เป็นรู้จักการใช้คำพูดให้เป็นนั่นเองจะร้ายหรือจะดีจะบู๊หรือจะบุญเป็นเรื่องของคุณนะครับไปต่อที่ราศีเมษครับราศีเมษเองดาวพุธย้ายเข้าสู่ในเรื่องของปุตตะบริวารตามมาทีหลังนะครับแต่มีดาวเกต เล็งเข้ามาใส่มันเลยเกิด tower ขึ้นมาปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับจริงๆแล้วพุธปุตตะเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเจรจาเท่าไหร่ใช่ไหมครับพูดน้อยๆเพราะว่าพุธปุตตะคำพูดตามมาทีหลังคำพูดกับบริวารแปลว่าอะไรอาจจะพูดน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอดีพุธน่ะมันมีตำแหน่งทั้งสามตำแหน่งทั้งความยิ่งใหญ่ทั้งเสียงดังอ่าประมาณนี้กลายเป็นตีความใหม่พุธมหาจักรพูดเสียงดังแต่พูดเสียงดังแบบทีหลังอ่าเนาะแปลว่าอะไรนะตบมือข้างตบมือทีหลังดังกว่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพุธอุจจาวิราชแปลว่าอะไรครับพุธอุจจาวิราชแปลว่าความนิยมชมชอบเห็นไหมครับผมสามารถที่จะตีความเรื่องดาวและเรื่องเรือนให้มันแตกต่างไปจากนิยามเดิมเพียงแค่เรารู้นิยามเบื้องต้นของเขาเองพุธอุจจาวิราชแปลว่าเป็นที่นิยมชมชอบแต่ตามมาทีหลังมันก็แปลว่าอะไรแปลว่าคุณเองอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีชื่อเสียงค่อยๆโด่งค่อยๆดังขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนั้นเนาะยังไม่ใช่ดังแบบพุทธแต่พุ่งป้าง เออแบบว่าได้หมดและสดชื่นภายในวันเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะไปพาดพิงเขาอีกละนะแล้วก็พุทธราชาโชคคือโชคจากราชาโชคจากคำพูดของคุณตามมาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาค้าขายมันตามมาทีหลังแต่มันมีเวลาแค่สิบหกวันแล้วมันเสิร์ชแปลว่ามันเร็วเพราะฉะนั้นมันจะไปหักล้างความตามมาทีหลังเป็นความเร็วและมีสามตำแหน่งมันก็เลยกลายเป็นพุทธที่เดินแบบปกตินั่นเอง ตามทันไหม <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับเอาพุทธปุตตะคือตามมาทีหลังแต่เสิร์ชแปลว่าเร็วใช่ไหมครับแล้วมีตำแหน่งถึงสามตำแหน่งแปลว่าคุณเองก็พูดคุณก็เจรจาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะพูดดังพูดแล้วมีคนฟังพูดแล้วแบบว่าได้โชคอ่าแต่ว่าอาจจะต้องรอคอยเวลารอคอยองศาหรือเราไปพูดคุยกับบริวารของเราเป็นส่วนใหญ่นะครับ The Tower อาจจะบอกว่าปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอาจจะมาจากที่ผมบอกครับว่าดาวเกตดาวแปด สี่ก็คือเรื่องของความปากจัดได้ไหมได้อันนี้ก็คงต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีพฤษภครับราศีพฤษภเองเนี่ยครับดาวพุธเองย้ายเข้าสู่ในเรื่องของพันธุก็คือพูดกับคนที่บ้านหรือต้องการที่จะขายที่ดินอ่ นะตีความหมายละต้องการที่จะขายที่ดินพุธอยู่ที่เรือนบ้านอยู่ที่เรือนพันธุอยู่ที่เรือนของการขวนขวายขวนขวายที่จะค้าขายค้าขายอะไรล่ะครับค้าขายที่ดินเปิดท้ายขายของได้ไหมหรือเปิดร้านขายของได้ไหมได้แต่มันแค่เพียงสิบหกวันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นน้ำขึ้นให้รีบตักเนาะแล้วเกตเป็นกัมมะแปลว่าอะไรแปลว่าคนลัคนาราศีพฤษภเองตอนนี้มีความคิด เฮ้ยอยู่ดีๆปิ๊งขึ้นมา ปิ๊งขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองใช้เงินเก่งไงตัวเองใช้เงินเก่งช้อปปิ้งเก่งแปดหกโอ้โหราหูล้วงทรัพย์ถูกไหมครับอย่างที่ผมบอกครับว่าราหูล้วงทรัพย์เนี่ยมันแปลว่า หาหากินง่ายหากินคล่องนะหาง่ายก็ใช้ง่ายดาวศุกร์ก็อยู่ในกระดุมพระก็วางแผนถูกไหมเพราะนั้นเฮ้ยอยู่ดีๆเกตเข้ามาเป็นกัมมะเออปิ๊งเรื่องการงานเรื่องไอเดียขึ้นมาสี่พันธุก็เลยแบบขายทันทีขายงานขายโปรเจกต์ทันทีเพราะนั้นมีเวลาสิบหกวันให้คุณขายขายเลยนะครับเพราะนั้นเตรียมตัวนะไพ่ที่ได้ออกมาคือ The Lover ครับไม่รักแล้วจะทำเหรออืมเนาะไม่รักแล้วจะทำไหมเพราะนั้นคุณมีไอเดียที่จะทำในสิ่งที่คุณรักก็ทำไปเถอะครับเนาะ นะครับไปต่อที่ราศีเมถุนครับราศีเมถุนเองนั้นดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนสาชะการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างมีเรื่องที่จะต้องไปเจรจาไปสังสรรค์ไปกินโต๊ะจีนกับคนรอบข้างโอ้โหดาวพุธสามตำแหน่งแปลว่ากินมันทุกวันนะครับกินจนเป็น The Empress หญิงอ้วนไปเลยประมาณนี้นะครับตัวเองก็สวยและรวยมากเป็นดาวศุกร์ราหูเดินทางสี่แปดถึงไหนถึงกันเดินทางส่วนใหญ่ก็เดินทางไปกินก็เลยได้ไพ่นางพญาออกมาเนาะเป็นราชินีการกินนั่งกินนอนกินประมาณนี้อาทิตย์หน้าใหญ่ใจโตอยู่ห้าเจ็ดมีคนมาสนับสนุนเก้าคือความคิดมากใช่ไหมศูนย์สามคือเรื่องของลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเพราะฉะนั้นตีความโดยรวมเกี่ยวกับการกิน เออกินแหลกนะครับวันนั้นกดลัคนาราศีเมถุนช่วงนี้มีโปรแกรมกินแหลกทัวแดกนั่นเองนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีสุดท้ายของเราราศีกรกฎครับราศีกรกฎของเราเองนะครับผมดาวพุธย้ายเข้าสู่ในเรือนของกระดุมพระละก็คิดเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนวางแผนการงานอย่างไรจะค้าขายอย่างไรจะเจรจาจะวางตัวอย่างไรนะดาวพุธแปลความไม่ยากง่ายๆเท่านั้นเองแต่เมื่อคุณคิดขึ้นมาแล้วเป็นดาวพุธมหาจักรอุจจาวิราชราชาโชคแต่โยกกลับไปเล็งกลับไปที่มรณะแปลว่าคิดขึ้นมาแล้วได้ทำไหม อาจจะคิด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 แต่ไม่ทำเพราะว่าเกตเป็นมรณะคิดเยอะคิดมากอยากวางแผนอย่างนี้อยากสื่อสารอย่างนี้อยากค้าขายนู่นอยากค้าขายนี่แต่เกตมาเป็นมรณะอ่ะคิดได้เออไม่ดีกว่าเดี๋ยวมัน รอเวลาอีกแป๊บนึงเดี๋ยวรอดาวเกตย้ายเข้าปัตตานีมีคนมาช่วยดีกว่าตอนนี้ไม่คนไม่มีคนมาสนับสนุนไม่มีห้าเจ็ดมา ยังเป็นอริอยู่เดี๋ยวขายของไปเดี๋ยวก็เกิดอริไม่มีใครมาสนับสนุนเราแล้วเราจะทำยังไงหกการเงินก็ไม่ดียังไม่มีต้นทุนเราก็เลยได้แต่คิดไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎเองตอนนี้เนาะคิดมากคิดเยอะมหาจักรอุจจาวิลาและราชาโชคสเต็งเลยเข้ามาว่าเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องอดทนต่อสิ่งที่เข้ามาบางทีอยากจะคิดอยากจะค้าขายอะไรต่างๆนานาเนาะก็ต้องเหมือนกับเอาธานอสมาอ้าปากสิงโตนะว่าพูดออกมาสักทีค้าขายออกมาสักทีไปเจรจากับลูกค้าเสียทีได้ไหมอ่านะเราก็จะตีความตามหน้าไพ่ได้อย่างนี้นะครับนี่คือการย้ายของดาวพุธในเฟสสุดท้ายของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ จบเรียบร้อยนะครับบ้านทรายทอง The Musical นะครับเนาะเมื่อหญิงเล็กได้ทำการขอขมาต่อหม่อมยายนะครับ หญิงเล็กก็รู้สึกดีใจนะครับว่าสิ่งที่ทำไปนั้นคือสิ่งที่ดีแล้วเราคงต้องไปเจอกันใน episode ต่อไป นะครับผม ใน episode ที่ แปด นะครับผมเจอกันใน episode ที่แปด นะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ นะครับเจอกันใหม่ใน episode ที่แปดครับสวัสดีครับ